สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ Oppo และ Intel
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว OverclockZoneTV ทุกๆท่านนะครับ Power Supply มาอีกแล้วครับ หลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้เราได้ปล่อยเจ้าตัว FSP 1,200 วัตต์ Aurum Pro ออกไปนะครับ ไม่ใช่ครับ FSP AURUM Pro 1,200 วัตต์ Pro AURUM 1,200 วัตต์ สักอย่างหนึ่งออกไปแล้ว ตอนนั้นเป็นตัวใหญ่สุดของทาง FSP เขานะครับ วันนี้เนี่ย เรามีมาหนึ่งตัวเป็นตัวที่ เรียกได้ว่ารองลงมาเยอะมาก ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดของเขานะครับผมเป็นตัวนี้ครับ AURUM 92 Plus Series Platinum 550 วัตต์ ถึงจะเป็นตัวเล็กก็จริงนะครับผมแต่เป็นโลโก้ 80 plus Platinum Efficiency ของมันก็คือ 92 บวก หรือว่า 92 plus นั่นเองนะครับ เกือบร้อยแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ แกะไปพร้อมๆกัน เราจะไปกันเรื่อยๆ ดูพร้อมๆกัน ผมได้ดูคุณก็ได้ดูพร้อมๆกัน แกะสด อ้าว นี่แหละคือปัญหาของการแกะสด เหมือนเดิมครับ แกะ power ทำอย่างนี้ดีที่สุด นี่นะครับคือข้อดีของการแกะสดครับ ภายในยังอยู่ในแบบรูปแบบที่สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่มีการงัดแงะ ไม่มีการเละเทะของกล่องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างแรกครับ คู่มือในการติดตั้งนะครับผม แล้วก็สเปคต่างๆของตัว 550 วัตต์ตัวนี้ ชุดสายไฟเมนใหญ่ โอ้โห เหมือนเดิมครับ อันนี้คือ AC Power Input นะครับ AC Power Input อย่าทำหาย เพราะมันหาลำบาก นะครับ แต่ฝั่งนี้เนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนบ้านเรานะ มันเริ่มหาง่ายเข้ามาแล้ว จริงๆแล้วสายเนี่ย สเปคค่อนข้างที่จะโอเค นะครับผมเดี๋ยวผมหาสเปคแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็นสาย 300/500 โวลต์เหมือนกันนะครับ ด้านในเป็นสีขาว ฉนวนกันความร้อนกันละลาย ถือว่าโอเค สายเมน ว่ากันก่อนเลยสายแรกที่ออกมานะครับ อันนี้เป็นแบบ modular ธรรมดาหุ้มด้วย สายหุ้ม หุ้มด้วยสายหุ้มใช่มันคือสายหุ้ม อันนี้คือหัว SATA ทั้งหมด4หัวครับสำหรับเส้นนี้ ชุดที่2มันคือสายสำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับผม เส้นนี้มี Molex 4 pin ทั้งหมด2หัว และเส้นนี้มี Molex 4 pin 2หัว บวกกับ FDD หรือว่ามินิอีก1หัวชุดถัดมาครับ อันนี้เป็นเส้นเดียวเลยก็จริงนะครับนี่คือชุดที่เป็นหัว SATA เส้นนี้มีหัว SATA ทั้งหมด5หัว นะครับ5หัวทนหายหัวนี่ครับ flat modular อีก1เส้น เป็นชุดไฟเลี้ยงของ VGA 2 เป็นแบบ6 pin บวก2 pin 1หัวแล้วนี่ก็คือพวก ตีนตุ๊กแกนะครับให้มาเส้นเล็ก3เส้นและเส้นใหญ่ตรงนี้1เส้น สกรูต่างๆนะครับสำหรับยึด power แล้วก็โลโก้ Power by FSP สำหรับ Power by เนี่ยก็อยู่ตามพวกโรบินสันนะครับขายพวกอุปกรณ์ IT เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทุย ดูสายที่ติดอยู่ที่ตัว power ก่อน นี่ก็มีตีนตุ๊กแกมาให้อีก1เส้น นะครับผม วางลง เอาสายเล็กก่อนละกันตรงนี้คือ VGA 1นะครับผมไฟเลี้ยงสำหรับการ์ดจอ6บวก2 pin เหมือนกันอีก1หัว แน่นอนครับ power ลูกนี้มี6บวก2 pin สำหรับ VGA เนี่ย2หัวด้วยกัน และหัวนี้ครับ หัวสำหรับไฟเลี้ยง CPU เป็นแบบ4บวก4 pin ให้มา1หัว และสุดท้าย นี่คือ ATX Main Connector 24 pin สำหรับ Mainboard ครบครับสำหรับหัวแล้วก็สายไฟเลี้ยงต่างๆของ 550 วัตต์ตัวนี้ ทีนี้ครับ ก่อนไปดูดีไซน์หรือ label สวิตช์ต่างๆเราดูกันที่ connector ที่อยู่ทางฝั่ง power supply มันจะมีพอร์ตมันจะมี connector ต่างๆ4 connector ตรงนี้4หัวตรงนี้คือสำหรับ Molex 4 pin แล้วก็ SATA ตรงนี้ครับ8 pin ตรงนี้คือ หัวที่เอาไปเชื่อมต่อกับไฟเลี้ยง VGA 2 นั่นเอง ครับมีแค่นี้ครับ5หัวเองง่ายๆทีนี้มาดูเรื่องดีไซน์กันเลยนะครับ FSP 550M ตัวนี้ ฝั่งทางด้านพัดลมเนี่ย ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ ยังไม่ลืมเลยใช่ไหมครับถ้าย้อนกลับไปดูตัว Pro 1,200 วัตต์เนี่ยบอกได้เลยว่า หน้าตาของมันเนี่ยไม่ต่างกันเลยสำหรับด้านนี้ พัดลมเป็นขนาด 12 เซนติเมตร Ball bearing ปรับรอบตามการทำงานของตัว power supply ครับ โลโก้ FSP ก็เหมือนกันครับอยู่ตรงกลาง ตะแกรงเนี่ย เป็นคล้ายๆกับใยแมงมุมเหมือนกันเลยมีพลาสติก สีเงินตรงนี้ ด้านข้างเนี่ยมีโลโก้ FSP เหมือนกันทั้ง 2 ด้านนะครับ เหมือนกับตัว Pro 1200 วัตต์ ดีไซน์โดยรวมแล้วไม่ต่างกันเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนี้ AC input สวิตช์แข็งดีครับ ถือว่าโอเค รูระบายด้านหลังเนี่ยเป็นลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ ชักช้าอยู่ทำไมครับ ดีไซน์เหมือนกันทุกๆอย่างเลยสำหรับตัวนี้กับตัว 1200 Pro เรามาดู label กันเลยครับ label ครับผมเป็นสีดำขาวโลโก้ FSP บอกชื่อรุ่น AURUM 92 Plus Series Model Number ครับ PT หรือว่า Platinum 550M มีโลโก้ 80 Plus Platinum 92 Plus Efficiency label ครับ ไฟเลี้ยงก่อนเลย AC Input 100ถึง240 โวลต์ 8ถึง4 แอมป์ 50 60 เฮิรตซ์ทั่วโลกเหมือนกันครับ DC Output มาดูครับแหล่งจ่ายไฟต่างๆ ไฟบวก 3.3 โวลต์ 16 แอมป์ ไฟบวก 5 โวลต์ 16 แอมป์ 2 ซอสนี้โดยประมาณ 95 วัตต์ ทีนี้ครับ ไฟบวก 12 โวลต์เนี่ยมีด้วยกัน 4 ซอสครับนะฮะเห็นไหมครับ บวก 12 โวลต์ V1 V2 V3 V4 ก็คือ 4 เลนนั่นเอง แต่ละเลนเนี่ย 18 แอมป์หมดเลย ทั้งหมดนี้ครับ 516 วัตต์สำหรับ 4 เลนนี้ไฟบวก 12 โวลต์ ลบ 12 โวลต์ครับ 0.3 แอมป์ บวก 5 โวลต์ standby 3.0 แอมป์ 2 ซอสนี้ 18.6 วัตต์ โดยประมาณแล้วเขาเคลมมาที่ 550 วัตต์สำหรับ 550 วัตต์ตัวนี้ ถัดมาทางตารางด้านขวานี้นะครับผม มันมีบอกอยู่อีกนิดนึงนะครับ เป็น 12 โวลต์ output distribution list โรงงานเขาแนะนำมาครับ เขาบอกว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเนี่ย output แต่ละแหล่งเนี่ยใช้กับอะไรบ้าง 12 V1 นะครับผมใช้กับไฟเลี้ยงเมนบอร์ดแล้วก็ไฟเลี้ยงพวกฮาร์ดดิสก์ SATA นะฮะ Molex 4 pin อะไรต่างๆนะครับ จะใช้ 12 V1 12 V2 ครับ ไปที่เดียวเลยคือไฟเลี้ยง CPU และ 12 V3 กับ 12 V4 ไปที่เดียวเหมือนกันครับ คือ PCIe หรือว่าการ์ดจอนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ AURUM Platinum 550 วัตต์จาก FSP ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ เทคโนโลยีของเขา OVP นะครับ Over Volt Protection กันกระแสเกิน กันกระแสไม่พอ กันแรงดันเกิน แรงดันไม่พอ การช็อตกันอะไรกันรั่วมีหมดครับสำหรับ FSP ทุกๆรุ่น น่าสนใจไม่น้อยครับสำหรับคนที่ใช้ system หรือว่าอุปกรณ์ใน Computer ไม่มากนะ ตัวนี้ผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะโหลดได้เกิน 550 วัตต์อยู่แล้วนะครับ วันนี้ครับผมและทีมงานต้องขอบคุณทางบริษัท FSP ที่ได้จัดส่งของสิ่งนี้ของเหลี่ยมๆสีดำแบบนี้มาให้กับราหูอย่างผมทำการแกะกล่องและส่งมาทดสอบกันนะครับอย่าลืมครับติดตามผลทดสอบเร็วๆนี้อย่างแน่นอน วันนี้ลากันไปก่อนโชคดีทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ